เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกอยากกินตลอดเวลา แม้ว่าจะเพิ่งกินอาหารไปไม่นาน หรือทำไมถึงชอบอาหารหวานๆมันๆเค็มๆทั้งๆที่รู้ว่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ อาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับภาวะดื้ออินซูลินก็ได้นะครับ แล้วภาวะดื้ออินซูลินคืออะไร ง่ายๆเลยก็คือภาวะที่เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินที่ร่างกายผลิตออกมาทำให้น้ำตาลกลูโคสไม่สามารถเข้าสู่เซลล์เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผลก็คือระดับน้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้น และอาจนำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่สองได้ในที่สุดนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าภาวะดื้ออินซูลินกับพฤติกรรมการกินของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไง จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนวงจรอุบาทเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะยิ่งเรากินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วเนี่ยก็จะยิ่งกระตุ้นให้เราอยากกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เมื่อเกิดภาวะดื้ออินซูลินทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยไม่ได้รับกลูโคสเพียงพอ ร่างกายก็จะส่งสัญญาณให้เราหิวบ่อยขึ้น เพื่อหาพลังงานมาทดแทน ซึ่งอาหารที่เราจะเลือกมาเติมพลังงานก็มักจะเป็นอาหารที่มีรสหวานและมีไขมันสูง เมื่อเรากินอาหารประเภทนี้เข้าไปเนี่ยก็จะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารโดปามีนทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขทำให้เราอยากกินอาหารประเภทนี้อีก และภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยยังอาจทำให้เกิดอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิด เครียด ซึ่งเราก็มักจะแก้ไขอาการเหล่านี้ด้วยการกินเพื่อปลอบใจตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของเราในระยะยาวได้นั่นเองนะครับ แล้วเราจะแก้ไขภาวะดื้ออินซูลินได้ยังไง อย่างแรกเลยคือไปพบแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเลยนะครับ เพื่อให้แพทย์เนี่ยวินิจฉัยและให้คำแนะนำตามความเหมาะสมของแต่ละคน ต่อมาคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเรา ให้กินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น กินผักมากขึ้น กินเนื้อสัตว์ติดมันน้อยลง เลือกกินคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมากขึ้น เพิ่มกิจกรรมทางกายให้มากขึ้น การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน และยังช่วยเผาผลาญพลังงานส่วนเกินได้อีกด้วย การพักผ่อนสำคัญมากๆนะครับ การนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยจะช่วยควบคุมระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความอยากอาหารได้ดีขึ้น และถ้าหากเราเครียดเนี่ยก็ให้เราจัดการกับความเครียดให้ถูกวิธี ด้วยการฝึกสติ ทำสมาธิ หรือหาทางผ่อนคลายอื่นๆ เช่น ฟังเพลงหรือทำกิจกรรมที่ชอบ แทนที่จะเลือกการกินนะครับ สรุปแล้ว ภาวะดื้ออินซูลินและพฤติกรรมการกินเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ได้นะครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินและการดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยควบคุมภาวะดื้ออินซูลิน และป้องกันโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ